โอ้โหเขมรถึงกับอ้าปากค้างเลยนะครับหลังจากที่ได้ทราบว่านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยแล้วเนี่ยกำลังจะแจกเงินให้ประชาชนใช้กันแบบฟรีๆคนละ 10,000 บาท ครบทั้งหมดจำนวน 50 ล้านคนนะครับโอ้โหอะไรจะเล่นใหญ่โตขนาดนั้นก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้าวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนะหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยนะก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่านะคงจะไม่ได้แสดงความคิดเห็นส่วนตัวอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยตรงคือเอาง่ายๆคือนะกลัวทัวร์ลงนะครับต้องขอย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้สัก 2-3 วันที่ผ่านมามันมีตัวแทนจากทางฝั่งรัฐบาลชุดปัจจุบันของประเทศไทยนั่นแหละก็คือรัฐบาลของนายเศรษฐานั่นเอง ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในวันที่1สิงหาคมนี้นี่แหละประเทศไทยจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเงินดิจิตอลกันแล้วนะครับซึ่งในรายละเอียดเนี่ยยังไงทุกคนก็ลองไปหาข้อมูลกันดูเองก็แล้วกันนะครับว่าใครได้บ้างหรือใครไม่ได้บ้างหรือว่าใครอยู่ในเงื่อนไขใครไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนะแต่คร่าวๆเนี่ยจะมีคนที่มีสิทธิ์ได้เงินคนละ 10,000 บาทนี้จำนวนราวๆสัก50ล้านคนนะครับก็ถือเป็นคำมั่นสัญญาที่นายเศรษฐาเนี่ยเคยให้ไว้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งและนายเศรษฐาก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเงินก้อนนี้ถ้ามีการลงทุนไปในเศรษฐกิจไทยมันจะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยฟื้นฟูขึ้นมาในทันทีนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเสียงคัดค้านจากทางนักวิชาการหลายต่อหลายคนหรือประชาชนหลายคนแต่ทางรัฐบาลชุดปัจจุบันก็ยังคงมีความเชื่อมั่นและผลักดันนโยบายนี้อย่างเต็มที่ซึ่งในฐานะที่นะก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งเนี่ยนะก็อยากจะเห็นเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันดีขึ้นเหมือนอย่างที่นายกเขาบอกเอาไว้เหมือนกันนะครับซึ่งก็คงจะต้องลุ้นกันดูในหลังจากนี้นะครับว่ามันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากหรือน้อยแค่ไหนเบื้องต้นเนี่ยถ้าใครที่อยากจะลงทะเบียนกันนะครับก็อย่าลืมโหลดแอปทางรัฐมาลงทะเบียนกันได้แล้วนะครับถ้าเป็น Android เนี่ยก็ไปโหลดใน Play Store ถ้าเป็น iOS ก็จะอยู่ใน App Store นะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็เปิดให้โหลดกันได้เป็นที่เรียบร้อยใครที่โหลดไว้ก่อนก็ลงทะเบียนไว้ก่อนเนิ่นๆก็น่าจะดี ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยแดนสยามของเราแต่ประเด็นก็คือมันมีสื่อของเขมรให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากเนื่องจากพวกเขาไม่อยากจะเชื่อว่ารัฐบาลของประเทศไทยเนี่ยอยู่ดีๆจะมีการแจกเงินแบบนี้ให้กับประชาชนแบบดื้อๆคนละ 10,000 บาท ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถ้าเทียบกับที่กัมพูชามันมีทางเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนแม้ว่าเศรษฐกิจจะตกต่ำและน่ากังวลสักแค่ไหนแต่ไม่มีทางที่รัฐบาลจะแจกเงินให้กับประชาชนฟรีๆแบบนี้มันก็เลยทำให้มีคนเขมรเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสนใจกับข่าวนี้เป็นอย่างมากและทางสื่อของเขมรหลายๆสื่อก็ลงข่าวนี้เอาไว้แทบจะทุกสื่อนะครับ โดยเฉพาะสื่อที่มันเป็นเกี่ยวกับฝ่ายค้านอันนี้ไม่พลาดที่จะลงข่าวนี้อย่างแน่นอน เพราะมันเป็นเหมือนกับการเสียดสีโดยตรงกับทางรัฐบาลกัมพูชา ถึงแม้จะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศไทยก็ตามแต่การบริหารงานของประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันดูจะแตกต่างกันเป็นอย่างมากอย่างน้อยทางรัฐบาลไทยก็ยังทำอะไรที่มันเป็นรูปธรรมแล้วก็เป็นชิ้นเป็นอันมากกว่าจะเป็นรัฐบาลของกัมพูชานะครับถ้าเทียบกับนโยบายของทั้งสองประเทศเนี่ยประเทศไทยมีการแจกเงินให้กับประชาชนแต่ทางกัมพูชาเนี่ยวิธีกระตุ้นเศรษฐกิจของพวกเขาก็คือไม่แจกเงินแถมยังตัดสินใจมอบ4จังหวัดให้กับเวียดนามเอาไปดูแลซะอย่างนั้นนะครับเรียกได้ว่านโยบายเนี่ยแตกต่างกันสุดขั้ว ส่วนสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเงินดิจิตอลเนี่ยนอกจากว่าจะให้ลงทะเบียนกันตั้งแต่วันที่1สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็จะมีเวลาให้ลงทะเบียนยาวไปจนถึงวันที่15กันยายนนะแล้วก็จะเริ่มมีการแจกจ่ายเงินให้กับประชาชนได้ใช้ในช่วงไตรมาสที่4ของปีนี้นะครับ และจะมีประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ใช้เงินจำนวนนี้ประมาณ 45-50 ล้านคน ส่วนสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือไม่สะดวกในการลงทะเบียนเนี่ยก็ไม่ต้องเสียอกเสียใจไปนะครับเพราะในหลังจากนี้ประมาณในช่วงวันที่16กันยายนถึง15ตุลาคม อันนี้จะเป็นการเปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้ง ซึ่งก็น่าจะเป็นการลงทะเบียนแบบ walk in นะครับเข้าไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตหรือตามสถานที่ต่างๆที่ทางรัฐบาลเนี่ยจัดไว้ให้อันนี้ยังไม่มีข้อมูลที่ถูกรายงานออกมานะครับว่าที่ไหนนะแต่นะก็บอกไว้ก่อนเผื่อหลายๆคนอาจจะยังไม่มีสมาร์ทโฟนโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่อะไรแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปนะครับหลักๆใจความสำคัญของข่าวก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปหลังจากที่ทางสื่อเขมรได้ลงข่าวเอาไว้แบบนี้เนี่ยคนเขมรก็แห่แหนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมด เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้ทราบว่าคนไทยกำลังจะได้เงินฟรีๆประมาณคนละ 10,000 บาทพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นในกัมพูชาอย่างแน่นอนอย่าว่าแต่แจกเงินให้กับประชาชนเลยขนาดทุกวันนี้มีโจรขโมยเยอะเต็มถนนไปหมดรัฐบาลยังไม่คิดที่จะมีอะไรออกมาแก้ไขคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารัฐบาลไทยทำไมพวกเขาใจป้ำขนาดนั้นแจกเงินให้กับประชาชนคนละ 10,000 บาท50 ล้านคนแต่ดูเขมรสิมีประชาชนเพียงแค่16ล้านคนเท่านั้นแต่ทำไมถึงไม่มีนโยบายอะไรแบบนี้ออกมาบ้างคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถึงแม้ส่วนตัวผมจะไม่ชอบพวกเสี่ยมสักเท่าไหร่แต่ก็ต้องยอมรับว่าพวกเสี่ยมนั้นเป็นคนที่โชคดีมากๆผู้นำของเขาคิดถึงประชาชนก่อนแล้วก็เป็นประชาธิปไตยแบบเต็มรูปแบบไม่เหมือนเขมรที่เป็นประชาธิปไตยแต่ชื่อคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนไทยพวกเขาโชคดีมากๆทำไมรัฐบาลของเราถึงไม่มีนโยบายแบบนี้ออกมาบ้างคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ายังไงผู้นำของประเทศไทยก็ยังคงดีกว่ากัมพูชาไม่ว่าจะกี่ร้อยปีก็ตามคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแค่จำนวนเงินที่เขาแจกให้ประชาชนจำนวนก็มากกว่างบประมาณของกัมพูชาในแต่ละปีคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารัฐบาลเขมรไม่มีนโยบายที่จะแจกเงินมีแต่นโยบายที่จะพยายามเอาเงินจากประชาชนให้ได้มากขึ้นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นแผนกระตุ้นเศรษฐกิจที่แตกต่างกันเป็นอย่างมากประเทศไทยพวกเขาแจกเงินให้กับประชาชนแต่กัมพูชาตัดสินใจยก4จังหวัดให้กับเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยพวกเขาเป็นประเทศที่มีแต่คนรวย มีการส่งออกสินค้ากระจายไปทั่วโลก แตกต่างจากกัมพูชา มีคนรวยอยู่เพียงแค่กระจุกหนึ่งเท่านั้น ก็คือพวกคนใหญ่คนโตและคนที่เป็นญาติกันกับพวกคนใหญ่คนโต พวกเขาเท่านั้นแหละที่เป็นพวกที่มีเงิน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเงินที่แจกในประเทศไทยมันมากกว่าเงินงบประมาณของกัมพูชาในปี 2024 อีกนะ ประเทศไทยแจกเงินมากกว่า 12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่งบประมาณรายปีของกัมพูชามีแค่ 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราควรที่จะย้ายไปอยู่ประเทศไทยกันดีไหม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยถึงทำเพื่อประชาชนมากขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขารักประเทศของเขาและเขารักประชาชนของเขาจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหลังจากที่คนไทยได้เงินเหล่านั้น จะมีบางคนที่ตัดสินใจมาเที่ยวที่กัมพูชาบ้าง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากัมพูชาไม่อยากจะขออะไรแบบนั้นหรอก ขอแค่เจ้าหน้าที่ไม่ทุจริตแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยพวกเขาช่างมีผู้นำที่ดี แตกต่างกับกัมพูชาแค่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ก็โดนจับเข้าคุกเสียแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าเลือกเกิดได้ผมจะไม่เกิดเป็นคนเขมร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเมื่อไหร่นโยบายดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นที่กัมพูชาบ้าง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนไทยพวกเขาเป็นคนที่โชคดีก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ คอมเมนต์ก็จะออกไปในทิศทางเดียวกันแทบจะหมดเลยนะ คือค่อนข้างที่จะตัดพ้อนะครับว่านโยบายแบบนี้เนี่ยคงไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ในกัมพูชาอย่างแน่นอน ก็หลากหลายความคิดเห็นนะครับ แต่มันก็มีความคิดเห็นบางคนที่อยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลง ในกัมพูชาอยากให้เป็นเหมือนกับที่ประเทศไทยบ้างนะครับ ซึ่งน้าเนี่ยก็อยากจะบอกกับเขากลับไปเหมือนกันนะครับว่าจริงๆประเทศไทยเราเนี่ยกว่าจะได้แจกเงินอะไรแบบนี้เนี่ยก็เดือดพอสมควรนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่แจกเงินแล้วเนี่ยมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะในคลิปนี้นะก็จะไม่แสดงความคิดเห็นอะไรมากมายกันแล้วกันนะครับ คือถ้าบอกว่ามันดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวทัวร์ก็จะมาลง หรือถ้าบอกว่ามันไม่ดีไม่เห็นด้วยทัวร์ก็จะมาลงเหมือนเดิมนะครับนะก็เลยขออนุญาตอยู่แบบนิ่งๆเงียบๆแล้วก็อ่านข่าวไปแบบชิวๆดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะ มีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบกันด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยก็แล้วกัน สวัสดีและสวีดัสครับ อยากจะบอกว่าในคลิปหน้าเนี่ยมีเด็ดๆด้วยนะครับ คือเพื่อนๆจำรถไฟคิฮะที่กัมพูชาเนี่ยเขาเซ้งต่อจากญี่ปุ่นไปได้หรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห นี่ขนาดยังไม่เปิดใช้อย่างเป็นทางการเลยนะครับเนี่ย แค่ทดลองวิ่งไปก็ไม่รอดแล้วนะ ส่วนรายละเอียดเนี่ยยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น บ๊ายบาย